เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันพฤหัสบดีที่ 24 พฤศจิกายน 2554 ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะคะที่เรามาพบกันนั้นก็ยังคงเป็นความเคลื่อนไหวนะคะที่เรานั้นต้องติดตามกับสถานการณ์น้ำท่วมกันอย่างใกล้ชิดค่ะโดยเฉพาะกับประเด็นปัญหาในเรื่องของการระบายน้ำและก็การดูแลประชาชนในพื้นที่ที่เผชิญกับน้ำท่วมขังนะคะซึ่งก็ดูเหมือนว่าปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นกำลังสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพการทำงานของรัฐบาลได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะและเมื่อพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพในการแก้ไขสถานการณ์น้ำท่วมของรัฐบาลนะคะวันนี้ค่ะดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะก็ได้ยอมรับค่ะกับสถานีโทรทัศน์อัลจาซีรานะคะโดยบอกว่าการบริหารจัดการที่ผิดพลาดนั้นถือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในไทยและก็มีผู้เสียชีวิตไปกว่า600คนนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
นอกจากนั้นนะคะทางสถานีโทรทัศน์อัลจาซีรานั้นได้รายงานอีกด้วยนะคะว่ารัฐบาลได้ถูกตำหนิหลายเรื่องค่ะทั้งเรื่องของการบริหารจัดการที่ผิดพลาดและก็การให้ข้อมูลที่สับสนจนกระทั่งก่อให้เกิดน้ำท่วมครั้งรุนแรงและส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนนับ2ล้านคนซึ่งดร.อานนท์ยังกล่าวอีกค่ะว่าการปล่อยให้น้ำท่วมและน้ำระบายผ่านกรุงเทพมหานครนั้นต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะระบายลงสู่ทะเลได้หมดเพราะว่ากรุงเทพมหานครนั้นมีสิ่งปลูกสร้างมากมายที่คอยกีดขวางทางน้ำและมีโอกาสสูงที่ประเทศไทยนั้นจะเกิดภัยน้ำท่วมครั้งรุนแรงแบบนี้นะคะในอีก 5 ปีข้างหน้าค่ะถ้ายังไม่มีการจัดวางระบบของการระบายน้ำลงสู่ทะเลได้อย่างรวดเร็วซึ่งสิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือการเคลื่อนย้ายสิ่งปลูกสร้างที่ไปขวางทางน้ำออกให้หมดและที่สำคัญก็คือต้องยุบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำซึ่งในขณะนี้นะคะมีอยู่เป็นจำนวนมากถึง 30 แห่งด้วยกันโดยจะต้องนะคะลดระบบนะคะของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เหลือน้อยกว่านี้ก็เพื่อความคล่องตัวในแง่ของการบริหารจัดการนั่นเองค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้แล้วขณะที่ในวันนี้เองนะคะก็ยังคงเกิดปัญหาในลักษณะเดิมๆค่ะนั่นก็คือการออกมาชุมนุมประท้วงของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของการระบายน้ำที่ไม่ได้เป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็แบบแผนที่ควรจะเป็นนะคะโดยวันนี้ค่ะกลุ่มชาวบ้านย่านรามอินทราค่ะ ก็ได้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแก้ไขปัญหาจากการเปิดแนวกระสอบทรายบิ๊กแบ็กบริเวณแยกคปอ.ค่ะที่ส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นจนท้ายที่สุดก็ลงเอยด้วยการที่ชาวบ้านนั้นเดินทางไปปิดถนนรามอินทราค่ะ
ค่ะอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือชาวชุมชนบางแคค่ะก็เป็นชาวชุมชนที่ได้รับผลกระทบนะคะจากการเปิดประตูระบายน้ำ3จุดของคลองมหาสวัสดิ์นะคะก็มีการนัดชุมนุมกันที่ถนนกาญจนาภิเษกบริเวณคลองบางเชือกหนังก็เพื่อทวงถามความชัดเจนนะคะกับทางสปภ.
และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับผลกระทบนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นได้ระบุว่าจะมีการรอประเมินผล 48 ชั่วโมงก่อนที่จะมีการเปิดประตูระบายน้ำแต่นะคะไปไปมาๆกลับมีการเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มนะคะก่อนที่จะถึงเวลาก็เลยส่งผลให้ชาวบ้านนั้นเตรียมตัวไม่ทัน
ค่ะและนอกจากนี้แล้วที่ปทุมธานีค่ะก็เกิดปัญหาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อชาวบ้านค่ะพยายามที่จะกู้ตลาดรังสิตด้วยการนำเอาคอนกรีตและก็กระสอบทรายนะคะมาทำคันกั้นน้ำและพยายามจะเร่งสูบน้ำลงคลองรังสิตแต่ก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ 50 คนค่ะเข้ามารื้อแนวกระสอบทรายออกไปเป็นระยะทาง 400 เมตรโดยพวกเขาอ้างว่าการกู้ตลาดทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งจนเกิดการเผชิญหน้ากันนะคะระหว่างประชาชน2กลุ่มนี้ละค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะปัญหานะคะที่เกิดขึ้นนะคะล้วนแล้วแต่มีที่มาจากกระบวนการในการจัดการหรือว่าการระบายน้ำนะคะในภาพรวมที่ชาวบ้านนั้นต่างก็ไม่มีเวลาที่จะรอคอยชะตากรรมของตัวเองนะคะว่าจะพ้นสภาพจากน้ำท่วมที่เป็นอยู่ได้อย่างไรและในวันไหนและเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าไร้ข้อมูลค่ะและไร้ข้อมูลที่ชัดเจนด้วยนะคะจากทางรัฐบาลซึ่งคำถามนี้นะคะก็ไม่ได้เกิดกับบรรดาชาวบ้านเท่านั้นนะคะอย่างนักลงทุนชาวญี่ปุ่นเองที่เขาสูญเสียฐานการผลิตอันเนื่องมาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ถูกน้ำท่วมก็มีการถามคำถามในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะโดยทางด้านของนายพยุงศักดิ์นะคะชาติสุทธิผลค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะก็ออกมาเปิดเผยละค่ะถึงเรื่องของความเสียหายของนิคมอุตสาหกรรมทั้ง 7 แห่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและปทุมธานีถึงกว่า 4 แสนล้านบาทนะคะ
ค่ะแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่านั้นค่ะก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนเพราะว่าในวันนี้ผู้ประกอบการชาวญี่ปุ่นนะคะเริ่มจะตั้งคำถามว่าน้ำจะลดลงเมื่อไหร่มาตรการการให้ความช่วยเหลือนั้นจะเป็นอย่างไรและปีหน้าน้ำจะมาอีกไหมซึ่งเรื่องเหล่านี้นะคะภาครัฐนั้นต้องลงไปดูแลทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำการดูแลผังเมืองและโครงสร้างต่างๆซึ่งรัฐบาลต้องทำให้เรื่องเหล่านี้นะคะเป็นวาระแห่งชาติเพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการและนักลงทุนให้กลับคืนมาค่ะ